เราสวมบทเป็นหมอเราก็จะเข้าไปฟังเสียงหัวใจเขาก่อน ตุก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 เขาบอกเขาอกหักไงเราเข้าไปฟังแล้วเราก็แบบว่า
ทำไม
อกก็ไม่ได้หักนะ แค่บิดนิดหน่อยอ่ะเดี๋ยวซ่อมให้
น้องวายก็เออเลยครับ
เพราะก็ยอมรับว่าก่อนหน้านี้เราสองคนไม่ได้ใช้เวลาอยู่ด้วยกันบ่อยเราก็ใช้เวลาอยู่ด้วยกันแหละแต่อาจจะไม่ได้บ่อยเท่าคนอื่นๆคนก็ไม่ได้เห็นว่าเราเป็นคนยังไงหรือเราไงแต่ว่าเรากล้ารับประกันว่าเรื่องนี้วิศวะกับไฟฟ้าเนี่ยนี่คือเคมีของไฟฟ้าวายคือเคมีของจูมาร์คจริงๆ ดีขึ้นเรื่อยๆครับพี่หนุ่มคือ
ไม่ถ่อมตัวเลยเหรอ
ไม่เอาก็พูดจริงๆเราก็พูดไปตามเนื้อผ้าคือถ้ามันไม่ดีเราก็บอกคุณผู้ชมไปเลยว่าช่วงนี้มันไม่ดีเลยครับเดี๋ยว
<laughs> โอเค แต่ว่า
ลองไปแต่ช่วงนี้มันดีมากไงช่วงนี้มันดีมากคือตั้งแต่แรกมาเราก็จะแบบว่าเขินๆกันไม่กล้าพูดกันเดี๋ยวนี้เราก็กล้าเล่นกันมากขึ้นครับ สนุกสนานมากขึ้น
ก็อย่างที่บอกว่าอันนี้เป็นเรื่องที่3แล้วเนาะก็เหมือนที่พี่จูบอกว่าพอเรื่องแรกอะพอเราเพิ่งรู้จักกันใหม่ๆเราอาจจะไม่กล้าเล่นอะไรกันขนาดนั้นหรือว่าการเข้าบทละครบางทีอาจจะมีความเขิน กันบ้างเพราะเรายังไม่สนิทกันแต่ว่าพอเป็นเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่3แล้วผมก็รู้สึกว่า พอเราสนิทกันมากขึ้นเราก็กล้าที่จะ เล่นเราจูนกันติดมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับมันทำให้การทำงานเนี่ยค่อนข้างง่าย
งั้นแสดงตลอดระยะเวลาในการทำงานตั้งแต่เรื่องที่หนึ่งเรื่องที่สองเรื่องที่สามก็มีการปรับตัวกันมาเรื่อย
ใช่ใช่ใช่
ใช่ครับ
ๆเป็นไงบ้างฮะพอเรารู้ว่าเริ่มเข้าใจเริ่มคลิกกันมากขึ้นแล้วการทำงานง่ายขึ้นไหม
ง่ายขึ้นมากง่ายขึ้นมากเลยแบบว่า มันแบบเหมือนกับเรื่องก่อนหน้านี้ Cherry Magic ใช่ไหมครับเราต้องพึ่งผู้กำกับเยอะหน่อยพึ่งพีเอ็กเยอะหน่อยคือพีเอ็กก็ต้องเข้ามาบีบเราแบบว่ามันจะเป็นอย่างนี้นะเดี๋ยวเราแบบรู้สึกอย่างนี้ตัวละครมันรู้สึกอย่างนี้อยู่เดี๋ยวเราต้องแสดงออกไปอย่างนี้ตัวนี้รู้สึกอย่างนี้มันแบบว่ามันใช้ปัจจัยภายนอกเยอะ
อืม
แต่ว่ามาเรื่องนี้คือมันแทบที่จะแบบว่าไม่ต้องแบบใช้ อย่างอื่นเลยอ่ะคือเราเข้าใจในตัวของเราเองแล้วเราก็กล้าเล่นกันมากขึ้นแบบว่ากล้าเล่นกันมากขึ้นกล้าสบตากล้าทำนู่นทำนี่ทำนั่นที่แบบว่าบางทีมันไม่ได้อยู่ในบทแล้วมันทำให้แบบซีนมันสนุกขึ้นมัน bright ขึ้นอย่างเงี้ยครับ
ถ้าพูดอ่ะมา
โอเคผมว่าอาจจะด้วยปัจจัยหนึ่งก็คือ character ของตัวละครกับตัวจริงเนี่ยมันค่อนข้างที่จะใกล้เคียงกันมันเลยทำให้การทำงานเนี่ยค่อนข้างง่ายแล้วพอเราสนิทกันมากๆเนี่ยผมรู้สึกว่าการมาทำงานแต่ละวันอะรู้สึกว่าเรามีความสุขเรา happy เพราะว่าแบบเราก็ไม่ได้เครียดว่าแบบอุ๊ยวันนี้เราต้องเจอ scene ที่แบบมันจะต้องยากโอเค scene ยากมันก็มีแหละแต่เราก็แบบ เราสามารถเล่นได้อะไรเงี้ยครับ
ถ้าพูดถึงเรื่องการทำงานในวงการบันเทิงจากจุดเริ่มต้นมาถึงตอนนี้ความรู้สึกของเราเป็นไงบ้างจูเนียร์
โหย
มันรู้สึกว่ามั่นคงขึ้นแล้วไหมอะไร
จูเนี่ยความจริงอะจูก็อยู่มานานนะจูก็อยู่มานานนะนี่คือก็ถ้าคนไม่รู้เนี่ยคือจูอยู่จะมา10 ปีแล้วนะก็ใช่
จริงเหรอ
คือจูจะ10 ปีแล้วนะคือจูเริ่มตั้งแต่แบบว่านาดาวตอนปี2016 17อะประมาณนั้นอะจะ10 ปีแล้วคือจูก็ผ่านหลายแนวเล่นทั้งละครเวทีมาทั้งละครช่องทั้งซีรีส์ออนไลน์ จนมาถึงเนี่ยได้รับโอกาสมาลองเล่นซีรีส์วายดู แบบพอเหมือนกับว่าพอเล่นซีรีส์วายมันเหมือนเป็นอีกศาสตร์หนึ่งเรา เหมือนกับต้องไปใช้ชีวิตกับคนอีกคนหนึ่งที่เราไม่รู้จักกันเราไม่รู้ว่าแบบว่าเขาเป็นคนยังไงเขาชอบอะไรเขาไม่ชอบอะไรแต่ว่าเสน่ห์ของมันคือ ยิ่งมันผ่านเวลาไปเรื่อยๆมันจะเหมือนผลไม้พี่หนุ่มคือมันจะยิ่งสุกยิ่งสุกยิ่งสุกแล้วพอยิ่งสุกพอมันถึงหน้าของมันแล้วพอคนกินอ่ะมันจะอร่อยพอดี
ล้ำลึกจริงๆ
คุ้มมาก
มันแบบว่าคืองานในวงการมันต้องใช้เวลาจริงคือมัน เล่นเยอะก็ไม่ได้แปลว่าเราจะเก่ง
อ่า
เล่นเล่นเล่นน้อยก็ไม่ได้แปลว่าไม่ได้แปลว่าแบบว่าเราไม่เก่งหรือว่าเราไม่ประสบความสำเร็จคือแต่ละคนมันไม่เหมือนกันแต่ว่าทุกคนมันจะมีเวลาสุขของมันแล้วแค่รู้สึกช่วงนี้จูแค่รู้สึกว่าช่วงเนี้ย
เราจะไม่ประสบความสำเร็จ
หลังจากผ่านหลายๆอย่างมาช่วงนี้มันกำลังอยู่ในช่วงที่มันกำลังจะสุกพอดี
มันเป็นช่วงเวลาของจูเนียร์แล้วหรือเปล่า
ก็คงต้องอย่างนั้น
โอ้ย ก็อยากให้มันเป็นอย่างนั้นอยู่พี่ผมคือ
<laughs>
แต่ว่าถึงมันจะไม่ใช่ช่วงเวลาของเราแต่เรารู้สึกว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่เรา happy ที่สุดในชีวิตครับ
อย่างมาร์คเองเพิ่งเข้าวงการมาได้2-3 ปีเนอะ
ใช่ครับผม
กับการทำงานจุดนี้
ถ้าถามว่าเป็นไงผมก็รู้สึกว่า โอเคเราก็สามารถเรียกตัวเองว่าเป็นนักแสดงได้อย่างเต็มตัวแล้วผมก็รู้สึกว่าช่วงเนี้ยเป็นช่วงที่ผมรู้สึกว่าผม happy ในการทำงานมากๆในการแบบว่าแสดงต่างๆครับรู้สึกว่าเป็นช่วงที่แบบ ชีวิตเรามีความสุขมาก
แล้วมีโอกาสคุยกันเรื่องส่วนตัวกันบ้างไหมเราสองคน
เยอะบ่อยช่วงนี้
ๆก็คุยเยอะสิเพราะว่าเราทำงานด้วยกันแบบว่าเกือบทุกวันอย่างเงี้ยแล้วก็แบบคุยเยอะครับคุยเยอะสนิทกันมากขึ้น
ซึมซับประสบการณ์10 ปีในวงการของเขามาบ้างไหม
เอาจริงๆนะ อันนี้พูดเรื่องดีก็หมายถึงว่าด้วยความที่พี่จูอ่ะเขาแบบว่าได้มีการทำงานในเรื่องของการแสดงมาก่อนแล้วแบบ ค่อนข้างที่จะมีประสบการณ์เยอะผมก็จะแบบคอย เอามาใช้เพราะว่าด้วยความที่เขาเป็นนักแสดงที่เก่งกว่าแล้วก็แบบเล่นมาก่อนเนี้ย เวลาเขาส่งอะไรมาเราก็จะแบบคอยสังเกตแล้วก็เอามานำมาปรับใช้ก็เหมือนเรามี partner ที่ดีที่เก่งเนี้ยครับเราก็ สามารถทำงานได้ง่ายขึ้นครับ
จูแนะนำน้องบ่อยไหมเรื่องการแสดงแล้วเพราะเราน้องจูแนะนำน้องบ่อยไหมเพราะเราผ่านการแสดงมาเยอะมากหลาย
อะไรนะครับ จูไม่ค่อยเอาความจริงก็ไม่ค่อยไม่ได้แนะนำน้องเพราะว่าจูเชื่อว่าธรรมชาติของตัวมาร์กเองอ่ะเป็นคนที่แบบว่า ไม่ต้องไปปรับอะไรเยอะถ้าสมมุติว่าเราไปพูดหรือเราไปนี่อะไรเขาเยอะเสน่ห์เขาจะหายแบบเขาจะเริ่มเก่งใช่ป่ะ
ใช่ใช่ใช่
ถ้าสมมติว่ามึงเป็นคนที่แบบว่าถ้าสมมติว่าต้องมีคนเข้ามาบอกให้ทำนี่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 เยอะจะเริ่มเก่งจะเริ่มรู้สึกแบบว่าจะเริ่มรู้สึกไม่ธรรมชาติแต่รู้สึกว่าธรรมชาติของเขาเป็นคนที่แบบว่าเซนส์ดีอยู่แล้วครับ
อืม แต่ผมก็จะแบบต้องคอยสังเกตว่าเอ้ยโอเคคนนี้เขาเล่นประมาณนี้เอ้ยแบบนี้มันดีนะเราก็แบบจำแล้วก็นำมาใช้อะไรอย่างเงี้ยครับ
แต่ว่าเอาจริงๆนะชมนะคือในเรื่องสาหัสเทวดาเนี่ยตั้งแต่ออกกอง เล่นคู่กันมา4คิวเนี่ยรู้สึกว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่มาร์ค shine มาก แบบว่า เอาจริงๆอ่ะกูรู้สึกว่าอ่ะพูดชมจากใจเลยนะกูรู้สึกว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่มึงเล่นดี
เหรอ
เล่นดีเลย
หมายความว่าที่ผ่านมา
ไม่
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่
ที่ผ่านมาไม่ได้แปลว่าไม่ดีแต่ว่าเรื่องเนี้
มันก็มีพัฒนาการมาไง
ยแบบว่าอ่ะเรื่องก่อนอันนี้ดีอาจจะอยู่ตรงนี้แล้วมาร์คมันเล่นดีเว้ยแต่นี่มันคือแบบเอ้ยดีมันแบบดีขึ้น
แบบก้าวกระโดด
ใช่ดีแบบก้าวกระโดดมันมีความธรรมชาติมันมีการรับส่งกันมันมีการแบบว่า เหมือนมัน sync อะไรบางอย่างกันเหมือนเราไปเจอจุดที่มันคลิกซึ่งกันและกันแล้วเหมือนทุกอย่างมัน flow ไปได้ด้วยกันอะไรเงี้ยครับ
อย่างเราสองคนได้ประมาณสามเรื่องที่สามแล้วนะ
ครับ
แฟนคลับอะไรเขาก็เห็นเคมีของเราสองคนที่มันมีความน่ารักมุ้งมิ้งนั่นนู่นนี่อะไรอย่างเงี้ยพอมาเรื่องนี้เป็นไงฮะสายรหัสเทวดา
ครับ คือ เรื่องเนี่ยมันคือ เราสองคนเนี่ย แฟนคลับก็จะเห็นเราสองคนอยู่แล้วแต่เขาอาจจะยังไม่ได้เห็นเราเยอะขนาดนั้น
อืมอืม
เขาก็เห็นเรา ในซีรีส์ในละครที่เราเล่นมากกว่าเขาก็จะยังนึกภาพไม่ออกว่าเคมีของจูมาร์กในชีวิตจริงเป็นยังไงกันแน่เพราะก็ยอมรับว่าก่อนหน้านี้เราสองคนไม่ได้ใช้เวลาอยู่ด้วยกันบ่อยเราก็ใช้เวลาอยู่ด้วยกันแหละแต่อาจจะไม่ได้บ่อยเท่าคนอื่นๆคนก็ไม่ได้เห็นว่าเราเป็นคนยังไงหรือยังไงแต่ว่าเรากล้ารับประกันว่าเรื่องนี้วิศวะกับไฟฟ้าเนี่ยนี่คือเคมีของไฟฟ้าวายคือเคมีของจูมาร์กจริงๆ คือมันเหมือนกันมากแบบว่าตัวละครมันแทบที่จะแบบว่า เหมือนแค่เอาจูมาร์กไปใส่เสื้อช็อปแล้วก็อยู่ในสถานการณ์นั้นๆเลยอ่ะ
อืมใช่ครับ
ใช่ครับ
มาแสดงว่า ตัวละครตัวนี้มันก็ relate กับเราตัวเราพอสมควรยังไง
โอ้จริงๆอะผมน่าจะเป็นคนที่ relate เยอะที่สุดในบรรดา6คนเพราะว่าด้วยความที่ผมเรียนวิศวะมาแต่มันถ้าถามว่าประสบการณ์ต่างๆเอามาได้ใช้ได้ทั้งหมดไหมก็ไม่ได้ขนาดนั้นอาจจะด้วยที่แบบว่าตรงแค่ว่าเราเรียนวิศวะมา ก็สามารถนำมาใช้ได้ประมาณหนึ่งครับ
แต่ในเรื่องของ ตัวละครอารมณ์ตัวละครหรืออะไรแบบนี้ล่ะมันเป็นยังไง
จริงๆก็ด้วยความถ้าเป็นเรื่องของตัวละครก็อย่างที่บอกว่าตัวละครอะ character ของตัวละครอะมันค่อนข้างที่จะเหมือน ผมจริงๆกับพี่จูจริงๆอย่างเงี้ย <clears throat> มันก็มีทั้งข้อดีทั้งและข้อเสียข้อดีก็คือมันเราสามารถที่จะเล่นหรือว่าถ่ายทอดออกไปเนี่ย ง่ายเพราะว่ามันใกล้เคียงกับตัวจริงแต่ว่าเรื่องที่ยากก็คือเราต้องหาเสน่ห์ให้ตัวเองใช่ครับเรื่องนั้นเป็นสิ่งที่จะต้องทำการบ้านหน่อย
คือมันบางทีมันถึงขั้นแบบว่าความเหมือนกันมันถึงขั้นประมาณว่าบางซีนอ่ะเรายังไม่เห็นบทเลยอ่ะแบบว่า บางซีนเรายังไม่เห็นบทเลยอ่ะแต่ว่าพอพี่นิวผู้กำกับบอกว่าเดี๋ยวซีนนี้มันจะเป็นอย่างนี้เราพูดได้เลยว่ามันจะพูดแบบไหนบ้างแล้วมันตรงแบบ 80% ของบทอ่ะแบบว่าคือเนี่ยเดี๋ยวพูดอย่างนี้ชัวร์แล้วเดี๋ยวพูดอย่างเงี้ยไอ้นี่พูดอย่างนี้แล้วต่อด้วยลายนี้ชัวร์
อืม
ซึ่งเรายังไม่เคยเห็นบทเลยแต่ว่าพี่นิวบอก แบบมันก็บางทีมันก็ช่วยในการเขียนได้เหมือนกันเพราะว่าบทเนี่ยมันก็ต้อง
ประมาณนั้นอืม
final ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเพื่อให้ความมัน perfect ที่สุดบางทีแบบว่าเขาเห็นเราเล่นแล้วเรา input กับเขาไปเขาก็เอาไปพัฒนาบทต่อได้เหมือนกันครับ
อืมครับ
อย่างเส้นเรื่องของคู่เราในเรื่องนี้เป็นยังไงฮะ
setting เหรอครับ
เส้นเรื่อง
อ๋อเส้นเรื่องของเราเนี่ยก็จะเป็นแบบว่า
นั่นเรื่อง
คือเรื่องเราเนี่ยจะเป็นเรื่องที่ค่อนข้างที่จะมี conflict ประมาณหนึ่งแต่ว่าเป็นปม conflict แบบว่าเป็น conflict ข้างใน ตัวไฟฟ้าเนี่ยมันจะมีปมในใจลึกๆอยู่ปมอะไรบางอย่างเดี๋ยวไปลุ้นเอาในเรื่องแต่ว่าปมเนี้ยเป็นปมที่ทำให้
โอเค
เหมือนกับว่า ทำให้มันใช้ชีวิตอย่างที่มันใช้อยู่ทุกวันนี้ซึ่งมันไม่รู้ตัวว่าเป็นเรื่องที่ผิดจนกระทั่งมีน้องวายเข้ามา
ครับก็โอเคน้องวายก็จะมีปมอาจจะไม่ใช่ปมอาจจะเป็น เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอาจจะมีปัญหาก็คือปัญหาหัวใจนั่นแหละอย่างที่คนเห็นใน
ปัญหา
teaser น้องวายก็จะเป็นอย่าง ทุกวันนี้จนจะมาเจอพี่ไฟฟ้าพี่ไฟฟ้าเขาก็จะสอนเกี่ยวกับความรัก ต่างๆ ประมาณนั้นครับ
น้องวายยังไม่รู้จักคำว่ารักหรือน้องวายช้ำรักมา
อุ้ย
แผลสด <laughs> แผลสดเลย
แต่ตอนเลย
แผลสดเลยโอเคอาจจะด้วยว่าความรักเราอาจจะไม่ได้ช่ำชองขนาดนั้นแล้วพอมาเจอพี่ไฟฟ้าเขาก็แบบออกตัวมาเลยว่าโอเคเดี๋ยวเขาจะสอนเราเรื่องความรักในการจีบหรือว่าในการมีความรักต่างๆเราก็เลยโอเคนั่นก็เป็นสิ่งที่เราต้องการเหมือนกันประมาณนั้นครับ
อาทิเช่นพี่ไฟฟ้าสอนไง
คือก็อย่างเช่นใน
เยอะนะ
trailer ที่ปล่อยไปนะครับ
ใน trailer
เราก็จะเราสวมบทเป็นหมอเราก็จะเข้าไปฟังเสียงหัวใจเขาก่อน ตุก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 เขาบอกเขาอกหักไงเราเข้าไปฟังแล้วเราก็แบบว่า
ทำไม
อกก็ไม่ได้หักนะ แค่บิดนิดหน่อยอ่ะเดี๋ยวซ่อมให้
น้องวายก็เออเลยครับ
คือมันจะเป็นความอะไรอย่างเงี้ยครับมันจะเป็นแบบว่าจริงๆแล้วอ่ะในซีนเนี้ยคือเราก็บอกว่าซ่อมให้คนดูจะเห็นว่า ชอบเป็นชัวร์แต่จริงๆลึกๆในใจอ่ะตัวละครทั้งสองตัวเนี้ยมันเป็นตัวละครที่แบบว่ายังไม่มั่นใจในสิ่งที่ตัวเองรู้สึกเพราะว่าเป็นคนที่ไม่มีประสบการณ์บอกตรงๆเลยคือ ไฟฟ้าเนี่ยก็จะเป็นคนที่เหมือนแบบว่ากล้าโลกประมาณนึงแบบคุยกับคนอื่นมีประสบการณ์ชีวิตเยอะแต่จริงๆแล้วอ่ะรู้ไปหมดเลยเรื่องคนอื่นยกเว้นเรื่องตัวเอง
เหมือนพี่ฟ้าจะเป็นโค้ชความรักแล้วอันนี้โค้ชจะได้ลงสนามละ
ใช่ ใช่
ก็จะมารอดูว่าโค้ชจะเป็นยังไง
สอนไปสอนมาก็คือ
<laughs> นั่นแหละโดนเอง
รักกัน
ก็โดนเอง
ครับ
ที่การทำงานกับอีกสองคู่เป็นไงบ้างฮะ
โห ได้ทำงานกับฟอนบุ๊กประมาณหนึ่ง
ไม่ต้องมองน้องชาย
แต่ว่าการทำงานกับเพิร์ธแซนต้าเนี่ยก็เรียกได้ว่า ก็ตามเนื้อผ้าครับ
<laughs> เฮ้ย
<laughs> คือเพิร์ธจะมีความซนของเขาแซนต้าเนี่ยก็ตามวัย คือในเรื่องเนี่ย ผมต้องเล่นเป็นคนที่อยู่ในวัยเดียวกัน
อืม
แล้วก็คือประเด็นก็คือแต่ผมมาแก่กว่าเยอะ
เออเราต้องลดอายุ
ต้องลดอายุตัวเองและต้องควบคุมให้สถานการณ์ไม่วุ่นวายเกินไปโดยที่ทำไงก็ได้ให้เราดูไม่โตกว่ามาก เราก็จะแบบว่าอ่ะเราต่อต้านไม่ได้เราก็เข้าร่วมซะเลย
อืม
เราก็จะแบบว่าเป็นความป่วนพอเราป่วนมากๆจนแบบถึงขั้นแบบ จะเป็นบ้าแล้วอะสองคนนี้เห็นแล้วแบบว่าโอเคนี่อาจจะเกิน limit ไปเขาก็ช่วยควบคุมเราแล้วทุกอย่างก็จะเงียบมาเอง นี่คือเทคนิคของเราในการเลี้ยงเด็กคือเราก็ต้องเป็นเด็กที่เด็กยิ่งกว่า
อืม โอเค
แต่มาร์คน่าจะง่ายคือน่าจะวัยเดียวกันเพราะว่าเออเพิ่ง
ก็ คือเอาจริงๆอ่ะของผมอะบทน้องวายยังไม่ได้เข้ากับตัวละครอื่นๆเยอะขนาดนั้นอาจจะมีคร่าวๆบ้างคร่าวๆบ้างแต่ว่าสิ่งที่ผมชอบก็คือการเล่นกับเพิร์ธ คืออย่างที่ทุกคนบอกว่าตัวละครของเพิร์ธอะชื่อโยธาเนาะเขาจะเป็นคนแบบขรึมๆนิ่งๆแต่ว่าตัวจริงอะน้องเพิร์ธเขาจะค่อนข้างสนุกเฮฮาแล้วมันจะค่อนข้างที่แบบน้องเพิร์ธเขาจะชอบแกล้งคนอื่นหรือว่าเวลาเราเข้าซีนกันอะ คือเขาจะต้องแสดงออกมาเป็นคนเงียบๆ แต่บางทีเขาอะจะหลุดขำตลอดอย่างเงี้ยมันก็จะทำให้เราหลุดด้วย โอเคมันก็อาจจะทำงานยากแต่ผมรู้สึกว่ามันสนุกในการใช้ชีวิตในการทำงานด้วยกันครับน่ารักดี
แต่พอเป็น comedy น่าเป็นทางของจูเนียร์เลยนะ
โอ้โห
ทางของเขาเลยทางของเขา
ทางเขาเลย
ถูกต้องถนัดมาก
เลย
<laughs> คือ ยิ่งเป็น comedy ที่แบบว่ามาจากตัวเองด้วยอ่ะมันยิ่งสนุกในการแบบเล่นอ่ะพอแบบว่าพี่นิวเขาจะไม่ค่อย cut เขาจะให้ปล่อยให้จูเล่นไปเรื่อยๆอ่ะแล้วจูก็พูดไปเรื่อยๆแต่ต้องไปถามไอ้สองคนนี้เพราะสองคนนี้โดนมาเยอะแล้วเหมือนกัน เขาก็แบบให้จูเล่นไปเรื่อยจูก็เล่นของจูไปเรื่อยไปเรื่อยมันสนุกสนุกทำงานกองนี้สนุกครับ
แต่มันมีความโรแมนติกไง comedy โรแมนติกไงคู่เราโรแมนติกเบอร์ไหนครับ
เอาจริงโรแมนติกมากนะก็อย่างที่บอกอะพอมันจะต้องพี่ฟ้าเนี่ยจะต้องสอน เรื่องความรักโอเคเขาก็จะต้องสอนให้ดูว่าเนี่ยคนที่มีความรักกันเขาต้องจีบกันแบบนี้เขาจะใช้ชีวิตด้วยกันแบบนี้อะไรเงี้ยมันจะมีความโรแมนติกค่อนข้างเยอะมากมันจะมีหลายซีนค่อนข้างมากครับ
เรื่องละคือเวลาจูไปอยู่ในเรื่องเพอร์เซนต้า
อืม
จูจะเป็น comedy ซะมากกว่า
แต่พอ
แต่ว่าพออยู่เรื่องเนี้ยโรแมนติกหนักเลยหนักมันต้องงัดแบบทุกมุก
อืม
ในหนังสือของเรามาเพื่อที่จะสอนเขาในการจีบคนคนหนึ่งอ่ะ มันก็เลยแบบว่ายิ่งใหญ่
เหมือนเจอหน้าเหมือนเจอหน้าพี่ฟ้าพี่ฟ้าก็จะหยอดน้องวายทุกครั้งที่เจอกันประมาณนั้นครับ
เหมือนสอนเขาแต่เหมือนจีบไปเองไปในตัว
ใช่
อืม
ใช่คือคนดูเนี่ยถ้าสมมติว่าเขาคาดหวังว่าอยากเห็นไฟฟ้าน้องวายไปไหนอ่ะก็อาจจะได้เห็น เพราะเราก็เรียกได้ว่าทำตามตำรา การจีบสาว ครบแล้วก็ทำเหนือกว่านั้นด้วย
อืม
สาววายสมองไหล
อาจจะขนาดนั้นก็ต้องรีบโกย
<laughs>
มี NC ไหมคะคู่เรามี
<laughs> อะไรนะครับ
NC ไหม
บอกไม่ได้ครับบอกไม่ได้ครับแต่ว่าเหมือนคล้ายๆว่าแบบว่า trailer เรื่องที่แล้วจะเห็นเพิร์ธแบบว่า ใน trailer เนี่ยจะเห็นเพิร์ธแบบเหมือนแก้ผ้านิดนึงนะท่อนบนเปลือยนิดนึงนะ แต่ว่าเดี๋ยวก็มาลุ้นกันว่าของเราจะมีบ้างไหม
บอกไม่ได้บอกไม่ได้
เอาไหมฮะ
เพราะว่ายังไม่ได้ถ่ายเอาไม่ใช่ไม่ใช่ <laughs> ยังบอกไม่ได้ต้องติดตามครับ
ไม่บอกหรอกไม่บอกหรอกให้สงสัยเอา
ต้อง ลุ้นเอาลุ้นเอาลุ้นเอา
แต่น้องวายเป็นไงกับการจะต้องเล่นบทโรแมนติก
จริงๆมันก็สนุกนะครับ
อืม
คือโรแมนติกมันจะมีความ comedy ไปด้วยในระหว่างซีนผมรู้สึกว่า มันสนุกมากเหมือนแบบว่าแบบมันตลกแต่มันก็โรแมนติกเหมือนกัน ผมก็รู้สึกว่าผมชอบครับ
ทั้งสองคนจะพาคนดูไปเจอกับอะไรบ้างครับ
โอ้โหเดี๋ยวคนดูจะได้ไปนั่งรถไฟเหาะด้วยกันครับเพราะว่า
โอ้โหรถไฟเหาะเลยเหรอ
มันจะโอ้รถไฟเหาะมันจะมีแบบว่า โรแมนติก สุด
roller coaster อย่างนั้นเลยเหรอ
แล้วก็ช็อต feel สุด
เออ
แล้วก็กลับมาโรแมนติกสุดแล้วก็เดี๋ยวก็จะแบบว่าค่อยๆมีมีปมมีปัญหาแล้วก็ช็อต
แล้วไปตีเออ
feel แล้วก็กลับมาโรแมนติกอีกมันจะแบบว่าไป
อืม ประมาณนั้นเลย
เรื่อย
แสดงว่า รับรองไม่ผิดหวังแน่นอน
ๆไม่ผิดหวังแน่นอน
ไม่ผิดหวังอยู่แล้วไม่ผิดหวังอยู่แล้ว
ไม่ผิดหวังแน่นอนครับ
อ่ะโอเคฝากซีรีส์เรื่องนี้กันครับ
โอเคครับผมฝากด้วยนะครับ Perfect10Liners นะครับสายรหัสเทวดานะครับ สองทุ่มครึ่งทาง GMM 25 นะครับและดูพร้อมกันนะครับทั่วโลกเลย สองทุ่มครึ่งเช่นกันครับทาง YouTube GMMTV Official ครับผม
ครับผมก็ฝากด้วยนะครับก็เรื่องนี้นักแสดงทุกคนแล้วก็เราทั้งสองคนตั้งใจกันมากนะครับผมไม่ผิดหวังแน่นอนครับ
ครับฝากด้วยครับ